Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการคนรักสุขภาพกับดิฉันอนุสราสุขอาจนะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ จะพูดถึงวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งทุกคนเป็นที่รู้จักกันดีนะคะ โรคเบาหวานนะคะ เป็นความผิดปกติของร่างกายที่มีการผลิตฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ไม่เพียงพอหรือร่างกายนะคะ ดื้อต่อภาวะอินซูลินนะคะ อันจะส่งผลทำให้เกิดระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะคะ สูงกว่าปกติ โรคนี้นะคะจะมีความรุนแรงสืบเนื่องมาจากที่ร่างกายเราไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้อย่างเหมาะสม โดยปกตินะคะ น้ำตาลจะเข้าสู่เซลล์ร่างกายเพื่อเป็นเซลล์เพื่อเป็นพลังงานภายใต้การควบคุมของฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานจะไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดขึ้นทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ สูงมากขึ้นผิดปกติ ในระยะอาจจะมีผลในการทำลายหลอดเลือด ทำลายระบบประสาทหลายส่วนนะคะ ซึ่งส่วนมากจะเป็นส่วนประสาทส่วนปลายนะคะ ถ้าหากได้รับการรักษาอย่างไม่เหมาะสมนะคะ อาจจะนำเข้าไปสู่ภาวะแทรกซ้อนตามมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ดิฉันก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาหารที่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยค่ะ
อาหารสำคัญอย่างยิ่งต่อการควบคุมเบาหวานเพราะน้ำตาลที่อยู่ในเลือดมาจากอาหารที่เรากินเข้าไปนั่นเอง เมื่อเรากินอาหารเข้าไป ร่างกายจะเปลี่ยนหรือย่อยสลายอาหารนั้นจนกลายเป็นน้ำตาลขนาดเล็กที่เรียกว่าน้ำตาลกลูโคส แล้วน้ำตาลกลูโคสจะซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันร่างกายจะสั่งการให้ตับอ่อนหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยการลำเลียงน้ำตาลผ่านเข้าผนังเซลล์และเนื้อเยื่อในร่างกายเพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานขับเคลื่อนชีวิตให้ดำเนินต่อไปได้ หลังทานอาหารเมื่อกระบวนการย่อยและดูดซึมอาหารเสร็จสิ้นลง ระดับน้ำตาลในเลือดจะเริ่มลดลง นั่นคือเวลาที่ฮอร์โมนอินซูลินและกลูคากอน จะทำหน้าที่อีกครั้งในการนำน้ำตาลที่เก็บไว้ในเซลล์กล้ามเนื้อและไขมันกลับเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อรักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในภาวะที่เหมาะสมอีกครั้ง อาหารสำหรับผู้เป็นเบาหวานมีหลักการเดียวกันกับอาหารเพื่อสุขภาพ แต่มีอาหารบางประเภทที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ โดยอาจยึดหลักธงโภชนาการที่เน้นการบริโภคให้ได้สัดส่วน ปริมาณ และความหลากหลายของอาหารที่เหมาะสม ในรูปสามเหลี่ยมจะแบ่งอาหารออกเป็นกลุ่มต่างๆ อย่างชัดเจน และให้รายละเอียดปริมาณที่ควรบริโภค เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารพอดีกับความต้องการ ให้มีสุขภาพที่ดีได้ ซึ่งหากกินอาหารกลุ่มต่างๆ ได้ตามแนวทางที่กำหนด จะทำให้ร่างกายได้รับพลังงานรวมประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ปริมาณพลังงานที่คนเราต้องการจะแตกต่างกันไปตามเพศ อายุ ขนาดร่างกาย และรูปแบบการใช้ชีวิต ว่ามีการใช้พลังงานมากน้อยเพียงใด สำหรับผู้เป็นเบาหวานมักมีปัญหาน้ำหนักตัวเกินหรืออ้วนอยู่แล้ว จึงแนะนำให้เลือกปริมาณการกินอาหารในแต่ละกลุ่มที่ตัวเลขต่ำสุด เพื่อให้ได้พลังงานเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ ซึ่งอาจปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับตัวคุณได้อีกครั้ง อาหารกลุ่มข้าวแป้ง คืออาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่มีความสำคัญ เพราะให้พลังงานแก่ร่างกายโดยตรง แต่ควรระวังเป็นพิเศษ เพราะถ้ารับประทานมากเกินที่ร่างกายต้องการ จะเปลี่ยนรูปเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย อาหารกลุ่มนี้มีสองประเภทคือ คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวมีโครงสร้างไม่ซับซ้อน สลายตัวง่าย ซึ่งจะถูกย่อยและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายรวดเร็ว หากกินเข้าไปมาก น้ำตาลก็จะล้นทะลักเข้าเส้นเลือด จึงไม่เหมาะสำหรับผู้เป็นเบาหวาน อาหารในกลุ่มนี้ได้แก่ น้ำตาลชนิดต่างๆ น้ำผึ้ง แลคโตส หรือน้ำตาลในนม และน้ำตาลในผลไม้เป็นต้น คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนมีโครงสร้างซับซ้อนกว่า จึงสลายตัวเป็นกลูโคสได้อย่างช้าๆ ระดับน้ำตาลจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นในกระแสเลือด ให้เซลล์ค่อยๆดึงน้ำตาลไปใช้ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดค่อนข้างสมดุล อาหารในกลุ่มนี้ได้แก่ ธัญพืชต่างๆ ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ขนมปังโฮลวีต เป็นต้น ผู้เป็นเบาหวานจึงควรเลือกอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเป็นอาหารหลักเพื่อให้ได้พลังงานที่มีคุณค่า อาหารกลุ่มผัก ผักมีใยอาหารสูง ช่วยให้กระบวนการย่อยและการดูดซึมเกิดขึ้นช้า ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น อาหารกลุ่มผลไม้ เป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ และใยอาหาร แต่ไม่ควรกินมากจนเกินไป เพราะทำให้การควบคุมสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือดเป็นไปได้ยาก สำหรับน้ำผลไม้มีเส้นใยอาหารน้อย ผู้เป็นเบาหวานจึงควรทานผลไม้สดจะดีกว่า กลุ่มนมและผลิตภัณฑ์จากนม เป็นแหล่งโปรตีน แร่ธาตุ แคลเซียม และฟอสฟอรัส ที่จำเป็นต่อการสร้างกระดูกและฟัน กลุ่มเนื้อสัตว์ ให้ทั้งโปรตีนและไขมันแก่ร่างกาย โปรตีนเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต ใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และเป็นแหล่งพลังงานด้วย แต่ในเนื้อสัตว์มักมีไขมันและคอเลสเตอรอลแฝงอยู่ หากกินปริมาณมากๆ อาจมีความเสี่ยงจากการเกิดโรคไขมันในเลือดสูงได้ จึงควรเลือกโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน โปรตีนจากไข่ หรือโปรตีนจากเนื้อปลาและพืชเป็นหลัก กลุ่มไขมัน ไขมันคือสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เพื่อช่วยในการดูดซึมวิตามินต่างๆ แต่การได้รับไขมันเกินความต้องการ อาจทำให้เกิดอันตรายได้ เราจึงควรระมัดระวัง เกลือ เกลือหรือโซเดียมเป็นความสัมพันธ์โดยตรงกับการเป็นความดันโลหิตสูง และทำให้ไตต้องทำงานหนัก ซึ่งผู้เป็นเบาหวานมีโอกาสเสี่ยงที่ไตจะเสื่อมมากกว่าคนปกติทั่วไปอยู่แล้ว จึงควรทานแต่น้อยเท่านั้น อาหารในกลุ่มเดียวกันจะใช้สารอาหารหลักใกล้เคียงกัน ถ้าเรารู้จักกินทดแทนหรือสลับเปลี่ยนกันบ้าง จะทำให้เกิดประโยชน์ที่หลากหลายยิ่งขึ้น ผู้เป็นเบาหวานอาจยึดหลักใช้เท่าไหร่กินเท่านั้น โดยดูแลการกินอาหารให้สม่ำเสมอ ครบมื้อ เพื่อให้ระดับน้ำตาลในเลือดในแต่ละวันเป็นไปอย่างเหมาะสม
เมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ไปชม อาหารเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะนำไปประกอบอาหารให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานทางบ้านนะคะ ได้ถูกต้องซึ่งอาจจะเป็นปู่ย่าตายายของเรา หรือว่าเป็นพ่อแม่ของเราก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ รายการของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ดิฉันอนุสราสุขอาจและรายการคนรักสุขภาพนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ